สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวลัคนาราศีพฤศจิกคนที่ผูกดวงมาแล้ว เวลาเกิดตรงกับลัคนาพฤศจิกก็เข้ามาฟัง ส่วนคนที่ไม่รู้เวลาเกิดก็ใช้เดือนเกิดนะคะ คนที่เกิดในวันที่ 15 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมเป็นราศีพฤศจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันดู ดวงดาวกันดีกว่าว่าชาวพฤศจิกมันมีดาวอะไรเข้ามาอยู่ใน ช่วงเวลาของคุณกันบ้างนะคะ ก็ดาวราหูย้ายเข้าราศีเมษนะคะ ดาวพฤหัสเขาก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีมีน ชาว พฤศจิกนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ฝ่าฟัน แล้วก็ขยัน แข็งแรงให้ ระวังว่าจะเสียกล้ามเนื้อจะปวดเมื่อยขานะคะ ให้ระวังการบาดเจ็บของร่างกายนิดนึง อาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้เจ็บเนื้อเจ็บตัวก็ได้ ดาวเสาร์จรเข้ามาเนี่ย อุปสรรคที่ติดขัดกับทางด้านการเงินก็ยังมีอยู่นะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์กับ ครอบครัว อาจจะมีการห่างหายกันกับคู่รักก็ได้ อาจจะมีการเดินทางหรืออยู่กันคนละทิศคนละทางหรือทำงานกันไปคนละอย่าง ไม่ได้สนใจไม่ได้ดูแลกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะก็ ขอให้คุณอดทนค่ะ ไม่มีอะไรได้ไปดังใจเรานัก แต่การเงินก็ คล่องเหมือนกับว่าอาจจะฝืดเคืองนิดหน่อย อาจจะหายากนิดหน่อยนะคะ การเงิน อาจจะล่าช้ากว่าที่คุณคิดก็ได้ มันมีการติดต่อสื่อสารกับบุคคลหลายๆกลุ่ม มีการทำงานกับคนหลายๆ ต่างเพศต่างวัย อาจจะมีบริวารเพิ่ม อาจจะมีคนงานเข้ามาเพิ่ม หรืออาจจะมีการ แบบว่าสูญเสียอะไรบางอย่างกระทันหันกับคุณก็ได้นะคะ ก็อย่าให้เครียด อย่าให้ความสับสนมาทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอย่างไม่ทันคาดคิดก็ให้ระวังนิดนึง ให้ระมัดระวังเรื่องความใจร้อนนะคะสำหรับคุณ แล้วก็ให้ระวังเรื่องการรับผิดชอบในหน้าที่การงานนะคะ ปล่อยตัวเองให้สบายสบายบ้างอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดนะคะ คุณก็แค่ยอมรับมัน อย่าให้ตัวเองขาดสติยับยั้งชั่งใจให้ได้นะคะ บางทีเราอะ เหมือนกับว่ายังสับสนในตัวเอง มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราต้องคิดเนี่ย คุณก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ เรื่องความรักบางทีอะ มีคนเข้ามา พูดมาคุย คุณอาจจะดูเป็นคนมีเสน่ห์บ้าง อาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณมาพูดมาคุยคุณก็อย่าใช้ความรักตรงนั้นเป็นความลุ่มหลงนะคะให้มองให้ดีบางครั้งอาจจะเป็นรักซ้อนก็ได้อาจจะเป็นรักที่ เขาเรียกว่า มาปกปิดหมกเม็ดนะคะมาแบบไม่ชัดเจนอ่ะคุณอาจจะไปชอบคนที่มีเจ้าของนะคะหรือคนไหนก็ตามที่ติดเพื่อนนะคะ อาจจะไปรักไปชอบเพื่อนต้องดูด้วยว่าเขามีคนรักมีคู่อะไรอยู่แล้วหรือยังนะคะให้ระวังนะระวังศัตรูที่ไม่เปิดเผย ระวังว่า จะมีคนใส่หน้ากากเข้ามาหาคุณนะคะหากมีการคบค้าสมาคมกับเพื่อนใหม่ๆก็ ให้ดูให้มากขึ้นตอนนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้พัฒนาตัวเองนะคะไปกับหน้าที่การงานคุณจะใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่คุณได้เรียนรู้มาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทำให้มันโล่งโปร่งสบายง่ายขึ้นคุณจะแก้ไขปัญหาหน้างานที่มีปัญหาได้นะคะ ก็เขาเรียกว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีไอเดีย มีงานมีเงินเข้ามาใหม่ๆได้เงินเพิ่มนะคะชาวพฤศจิ บางทีบางครั้งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการย้ายองค์กรการจัดงานหางานใหม่ในช่วงนี้ มันน่าสนใจมากนักตัวคุณเองก็ได้พบได้พูดได้คุยกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าเพื่อนฝูงเพื่อที่จะขยายกิจการให้เพิ่ม รายได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ โชคลาภของคุณตอนนี้บางทีก็มีเข้ามาบ้างแต่อาจจะ เล็กๆน้อยๆคุณก็ รับโอกาสตรงนั้นไว้นะคะถ้าหากมีโชคมีลาภเข้ามา จะมีการเงินที่เหมือนกับคนที่เป็นลูกหนี้ เขาได้ยืมเงินคุณมานานแล้วหลายๆปีมาแล้วแล้วทีนี้วันหนึ่ง เขาได้ มีเงินเพิ่มขึ้นเขาก็อาจเอาเงินตรงนั้นมาใช้หนี้ให้คุณหรือคุณอาจจะเคลียร์หนี้ได้สำเร็จก็ได้นะคะอาจจะไปกู้เงินจากสถาบันการเงินที่ไหนเนี่ย ตรงนั้นเขาตอบรับมาแต่บางครั้งอาจจะช้านิดนึงก็ได้ยังมันยังไม่เร็วดั่งใจเราคิดเอาไว้นะคะมีการต่อรองเจรจาพูดคุยให้เตรียมเอกสารไว้ด้วยบางทีคุณอาจจะได้รถได้บ้านใหม่นะคะอาจจะสูญเสียอะไรไปบางอย่างบางคนขายบ้านได้ สูญเสียบ้านแต่ได้เงินมาไปปิดหนี้ปิดสินมีเงินเหลือซื้อรถซื้ออะไรมาใช้ หรือว่าซื้อบ้านใหม่บางคนก็ได้เงินฟลุกๆมาจากมรดก นะคะ ก็ ไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเก็บไว้นะคะเป็นอสังหาให้คุณได้เก็บหอมตรงนั้นไว้ ชาวมีนบางทีอึดอัดกับเรื่องการเงินมานานนะคะอึดอัดกับเรื่อง การงานมานานเนี่ยมีคนเข้ามา support คุณมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ แต่บางครั้งตัวคุณเองจะต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องเป็นหัวหน้าต้อง fight ต้อง fight อยู่คนเดียว นะคะ ลูกน้องบริวารก็อาจจะช่วยแต่คงช่วยได้ไม่มากเท่ากับตัวคุณช่วยตัวคุณเอง ตัวคุณน่ะต้อง ใจเย็นนะคะใช้สติ ในการใช้ชีวิตในการทำงานให้มากขึ้นอาจจะมีศัตรูที่ เขาเรียกว่าแอบมาแอบแฝงไม่จริงใจกับคุณ เข้ามาเป็นมิตรแต่ในใจลึกๆก็ ไม่ได้จะเป็นมิตรกับคุณสักเท่าไหร่ก็ให้ระวังการหลอกลวงด้วยนะคะผลประโยชน์ที่คนอื่นอยากจะกอบโกยเอาจากคุณก็มีเยอะ ให้ตัวเองระมัดระวังแล้วก็การติดต่อสื่อสารเอกสารให้มันชัดเจนพูดคุยให้มันชัดเจนให้อย่าให้มันคลุมเครือนะคะเพราะว่าถ้าบางทีเราพูดแล้วมันไม่ชัดเจนไม่คลุมเครืออาจจะทำให้ ภายหลังบิดเบือนไป นะคะถ้าจะให้ดีก็ เซ็นเอกสารเขียนสัญญาให้ชัดเจนระบุไปให้ชัดเจนเพื่อที่จะให้ตัวเองไม่เสียรู้ในเทคนิคต่างๆทางด้านกฎหมายกับคนอื่นนะคะมีอะไรที่สะสางมีอะไรที่ต้องค้างนะคะก็ขอให้คุณไปจัดการมีหนี้มีสินคุณก็ไปพูดไปเคลียร์นะคะให้มันจบๆแล้วคุณจะมีโอกาสที่ปลดหนี้ปลดสินได้ก็อย่าลืมทำบุญเพิ่มเติมบารมีบุญให้กับตัวเองนะคะ บารมีธรรมที่ เราได้ทำมาสะสมไว้ก็ทำเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนคนที่ มีคู่รักนะคะบางครั้งอาจจะห่างไกลกันไปบ้างหรืออาจจะอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ ได้ช่วยเหลืองานขึ้นกันซึ่งกันและกันแต่มันยัง ไม่เต็มที่นะคะแต่รู้แล้วแหละว่ามันจะดีขึ้นคนที่ห่างไกลกับคู่รักคุณก็จะได้ติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นจะได้มีการช่วยเหลือกันมากขึ้น ในเดือนนี้นะคะคุณก็จะสบายใจมากขึ้น นะคะอะไรที่เคยอึดอัดน่ะมันก็จะผ่อนคลายเอาละค่ะชาวราศีพฤศจิก ไม่ว่าเดือนนี้ตัวคุณจะเกิดปัญหาหรือเจออะไร อย่างน้อยนะตอนนี้มันก็เบาบางลงแล้วนะคะก็ขอให้คุณ อดทนแล้วก็ต่อสู้ฝ่าฟันต่อไป คนเรามีขึ้นก็ต้องมีลงค่ะ หากเรายอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เราก็จะสบายใจในทุกๆเรื่องนะคะยังไงแล้วก็ขอให้ชาวพฤศจิกโชคดีสวัสดีค่ะ